คำศัพท์ควรรู้ หมากฮอส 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 คือการเล่นชนิดหนึ่ง เล่นบนกระดานสี่เหลี่ยมคล้ายกระดานหมากรุก หยักศก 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 หมายถึงที่หยิกน้อย ๆ ใช้แก่ผม หยักไย่ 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 หมายถึงใยแมงมุมที่ติดค้างอยู่ในที่ต่างๆ หลงใหล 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 หมายถึง เผลอไผล หิมพานต์ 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 คือชื่อป่าหนาวแถบเหนือของอินเดีย หรือชื่อกัณฑ์ที่สองแห่งเวสสันดรชาดก เหรัญญิก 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 คือตำแหน่งกรรมการเจ้าหน้าที่ของสมาคมเป็นต้น ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงิน โสมนัส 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 หมายถึงความสุขใจ ความปลาบปลื้ม ความเบิกบาน โสภณ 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 หมายถึง งาม โสธร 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 หมายถึง พี่น้องร่วมท้องกัน แสนยานุภาพ แสนยานุภาพ หมายถึง อำนาจทางทหาร แสนยากร แสนยากร หมายถึง กองทัพ แสตมป์ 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 หมายถึง ตราไปรษณียากร เสิร์ฟ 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 หมายถึง ยกอาหารมาให้ผู้รับประทานที่โต๊ะอาหาร หรือเริ่มตีลูกส่งให้ฝ่ายตรงข้าม เสาวลักษณ์ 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 หมายถึง ลักษณะดี เสาวภาค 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 หมายถึง ความเจริญ โชคลาภ ความสำเร็จ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ